ปัญจักขันธัง รูปักขันโธ เวทนาขันโธ สัญญาขันโธ
ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสนะครับ มากราบสักการะหลวงปู่ทา สนตมโนนะครับ วันที่ 3 เมษายน 2567 ครับ ผู้คนหลายครับ ญาติโยมนะครับ ญาติธรรมนะครับ มากมายเลยครับ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ มาส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์นะครับ ถึงสิบ่รู้จักมักคุ้นหรือคุ้นเคยนะครับ แต่ว่าก็มาด้วยจิตศรัทธา เพราะว่าเพิ่นเป็นพระคุณเจ้านะครับ ที่วัดนะครับ หลวงปู่สมนะครับเนาะ วัดพิศาลสุทธวาสครับ
ที่ป่วย
ขออนุญาตให้พระสงฆ์สี่รูปรับส่งผู้ไฟ ผมแขกผู้เกียรติทุกท่านเยอะเหลือเกินที่จะมา ถือโอกาสว่าส่งผู้ไฟเสร็จเลยนะครับ เอาไม่ก่อน เอาไม่ไปส่ง เอาเดี๋ยว ไม่มาส่งเลยเพราะว่า เราก็ยังไม่ทราบนะครับ รถออกได้หรือเปล่า หรือจะด้านเมรุลอยข้างบนนะครับ เราไม่ได้ประชุมเพลิงด้านล่างนะครับ นะ อย่างไรก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านพี่น้อง แขกผู้มีเกียรติ พุทธศาสนิกชน ผู้ใจบุญสุนทาน ทุกท่านที่ได้มีโอกาสเดินทางมาร่วมทอดผ้าไตรบังสุกุล อุทิศบุญสุกุศลแด่ดวงวิญญาณของหลวงปู่ทานะครับ สนตมโนนะครับ วันนี้ช่างชัยก็แถมบังพลุแถมตะไลมาให้อีกด้วยนะครับ นะ ไม่เป็นไร ถือว่าร่วมทำบุญกับพระเดชพระคุณเจ้า วัดวาอารามของเรานะครับ นี่เองนะ วันนี้ผู้ประสานงานขอบคุณไปทางด้านหลวงปู่นะครับ หรือท่านพระครูโอภาส ปุญญโสธรรม รัฐบลของเราทางด้านโน้นนะครับนั้น
จักขุวิญญาณธาตุ ยาตังสัมปยุตตกานัญจะธัมมา มโนธาตุ ยาตังสัมปยุตตกานัญจะธัมมานัง สมนันตรปัจจเยนะ ปัจจโย โสตวิญญาณธาตุ ตังสัมปยุตตกาจะ
ยังขันโธ สังขารังขันโธ วิญญาณังขันโธ